สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอดมินก็จะมา Unbox EDIFICE Limited Edition นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ รหัส ECB-2000MFG-1A ค่ะ EDIFICE นะคะ ร่วมมือกับศิลปินอย่างคุณชูอิจิ ชิเงโนะค่ะ ศิลปินผู้อยู่เบื้องหลังซีรีส์การ์ตูนมังงะ แนวมอเตอร์สปอร์ต 2 เรื่องนะคะ อย่างเรื่อง Initial D และ MF Ghost ค่ะ และดีไซน์รุ่นนี้นะคะก็มาในธีมสีดำแดงค่ะ ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวนะคะ เหมือนรถในที่อยู่ในสนามแข่งเลยค่ะ และแรงบันดาลใจของรุ่นนี้นะคะ ก็มาจากสีของรถแข่งตัวเอกในเรื่อง MF Ghost ด้วยค่ะ รถ Toyota GT86 นะคะ ในเรื่องนะคะ ก็จะมีสีแดงดำเช่นกันค่ะ และวัสดุตัวเรือนนะคะ เป็นวัสดุสแตนเลสค่ะ ขอบหน้าปัดนะคะ ตัดด้วยสีแดงค่ะ แล้วก็เข็มด้านในก็ตัดสีด้วยสีแดงเช่นกันนะคะ และแอดมินอยากจะให้ดูในส่วนของดีไซน์ตรงนี้นะคะ เป็นดีไซน์ใหม่ของ EDIFICE รหัส ECB-2000 นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเขาจะใช้วัสดุเรซินผสมคาร์บอนไฟเบอร์นะคะ ซึ่งให้ความรู้สึกที่เบาสบายนะคะ เวลาสวมใส่ การดีไซน์ของปีกตัวเรือนตรงนี้นะคะ เขาก็ให้ความรู้สึกเท่นะคะ สปอร์ต เหมือนปีกของรถแข่งนะคะถ้าดูจากด้านหลังก็จะชัดเจนหน่อยนะคะว่าด้านหลังเขาก็จะดีไซน์ออกมาเหมือนปีกนกของรถแข่งเลยค่ะ และในส่วนของวัสดุกระจกนะคะ รุ่นนี้ค่ะ ก็จะเป็นกระจก sapphire นะคะ ขนาดตัวเรือนนะคะจะอยู่ที่ 47.8 mm ค่ะ และก็น้ำหนักโดยรวมของรุ่นนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 65 กรัมค่ะ เขาก็จะมีปุ่มมาให้ด้วยกันทั้งหมด 4 ปุ่มนะคะ เรามาดูไฟรุ่นนี้กันนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เขามีจอแสดงผลแบบดิจิตอลนะคะ แล้ว EDIFICE เขาก็มักจะทำไฟออกมาด้วยนะคะ เป็นไฟ LED สีขาวค่ะ นี่นะคะ ด้านในหน้าปัดนะคะ เขาก็จะมีไอคอนค่ะ ไอคอนตรงนี้นะคะ เรามักจะเห็นในฉากการแข่งรถนะคะ ของการ์ตูนในเรื่องค่ะ แล้วก็ไอคอนนี้นะคะ ยังมีด้านหลังของสายด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าใครเป็นแฟนมังงะทั้งสองเรื่องนะคะ ก็จะคุ้นตาอยู่แล้วนะคะ เรามาดูตรงสายนาฬิกากันนะคะ ในส่วนของตะขอสายนะคะ ก็จะเป็นสแตนเลสนะคะ แล้วก็ชุบเคลือบสีดำค่ะ ห่วงรัดสายตรงนี้นะคะ เขาก็ดีไซน์มาเป็นลายยางรถนะคะ หัวสายตรงนี้นะคะ ก็จะมีการปั๊มชื่อสนามแข่งค่ะ ซึ่งมาจากเรื่อง MF Ghost นะคะ ด้านนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ 3 ชื่อสนามนะคะ แล้วก็ด้านนี้ 2 ชื่อนะคะ ด้านหลังด้านนี้นะคะก็จะมีการปั๊มเป็นตัวอักษรญี่ปุ่นนะคะ เป็นชื่อร้านเต้าหู้ค่ะฟูจิวาระค่ะ ที่ติดอยู่ข้างประตูรถนะคะ AE86 จากเรื่อง Initial D เช่นกันค่ะ สายนะคะเป็นวัสดุคอดูล่านะคะ ซึ่ง EDIFICE นะคะเขาก็ได้เคลมไว้นะคะว่าค่อนข้างที่จะกันน้ำกันเหงื่อได้ดีนะคะ ไม่ดูดซับนะคะเข้าไปให้มีกลิ่นอับค่ะ อันนี้นะคะเรามาดู detail ฝาหลังกันบ้างนะคะ เขาก็จะเป็นแบบขันน็อตนะคะ มีน็อตทั้งหมด 4 ตัวนะคะ แล้วก็มีการปั๊มนะคะ ชื่อเรื่องของทั้ง2เรื่องนะคะ คือ MF GHOST และ Initial D นะคะ แล้วก็ปั๊มนะคะ รายละเอียดของนาฬิการุ่นนี้นะคะ แล้วก็รหัสรุ่นนะคะ อยู่ที่ฝาหลังค่ะ นี่นะคะ ถ้ามองด้านหลังนะคะ เราจะเห็นในส่วนของขอบตัวเรือนเนี่ยค่ะ ที่เป็นดีไซน์ใหม่ของ EDIFICE เขานะคะ ที่แอดมินได้เคยพูดไว้ว่า เขาจะให้ความรู้สึกเหมือนปีกนกของรถแข่งค่ะ มันจะทำให้ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากเลยนะคะ แล้วเรามาดูในส่วนของรูปแบบหน้าปัดนาฬิกานะคะ เขาก็จะมีมาในรูปแบบอนาล็อก แล้วก็ดิจิตอลค่ะ สำหรับฟังก์ชันหลักๆนะคะ ก็สามารถตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชันได้นะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เขามีตัวบลูทูธอยู่ด้วยค่ะ เราสามารถโหลดแอปนะคะ มาใช้คู่กับนาฬิกาได้ แอปนะคะ เป็นแอป Casio Watch ค่ะ ซึ่งการปรับตั้งเวลานะคะ อัตโนมัติ แล้วก็การถ่ายโอนข้อมูล การจับเวลา และการค้นหาโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ และสำหรับวิธีการใช้เบื้องต้นนะคะ รุ่น ECB-2000 ค่ะ แอดมินได้ทำคลิปไว้แล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ด้านล่างนะคะ เผื่อคุณลูกค้าอยากดูการใช้งานง่ายๆนะคะ ว่าใช้งานยังไงก็ คลิกลิงก์นั้นเข้าไปดูได้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะเขาก็มีปุ่มมาให้กันทั้งหมด 4 ปุ่มนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสะดวกที่จะใช้งานแบบปุ่มนะคะ ก็สามารถกดตั้งค่าจากปุ่มได้ด้วยเช่นกันนะคะ และนาฬิการุ่นนี้นะคะ เขาก็ได้บอกไว้นะคะว่าการใช้งานนะคะก็เป็นระบบทัชโซล่านะคะ คือการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นฟังก์ชัน หลักๆนะคะที่เขาบอกไว้นะคะ เรามาดูในส่วนของกล่องนะคะของรุ่นนี้ค่ะ จะเป็นวัสดุกระดาษค่ะ มาในธีมสีดำนะคะ แล้วก็มีการ ปั๊ม มังงะทั้งสองเรื่องไว้ด้วยนะคะ ชื่อมังงะทั้งสองเรื่องไว้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่นะคะจะเป็นฉาก ในมังงะทั้งสองเรื่องค่ะ ฉากต่างๆนะคะ เขาก็เอา detail ในส่วนนี้มาใส่ที่กล่องด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะเหมือนเดิมค่ะ ก็จะมีชื่อรุ่นนะคะ และกล่องด้านในนะคะ ก็จะมาในวัสดุหนังเทียมนะคะ สีแดงค่ะ แล้วก็ปั๊มชื่อมังงะทั้งสองเรื่องไว้ด้วยนะคะ ก็เปิดออกมาแบบนี้นะคะ ด้านในอย่างนี้นะคะ อันนี้หมอนนะคะ หมอนที่ใส่นาฬิกามานะคะ แล้วก็จะมีการกระแทกแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นการ์ดที่มาในกล่องนะคะ ผู้ใช้งานนะคะก็สามารถสแกนนะคะ โหลดแอปจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อใช้คู่กับนาฬิกาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคู่มือนะคะ ก็จะมีภาษาอังกฤษนะคะ ที่คุณลูกค้าสามารถดู ฟังก์ชันหลักๆ หรือว่าการตั้งค่าหลักๆได้นะคะในคู่มือค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการรีวิว unbox แบบกระชับเข้าใจง่ายนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะสำหรับท่านใดที่เล็งรุ่นนี้ไว้นะคะ ECB-2000MFG-1A ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะสอบถามหรือว่าติดตามร้านเราอยากพูดคุยเกี่ยวกับรายละเอียดสินค้านะคะ ร้านเราก็จะใส่ลิงก์ช่องทางการติดต่อนะคะ ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือว่าเพจนะคะ แอดไลน์นะคะ แล้วก็ IG นะคะ ก็เข้าไปกดติดตามร้านเราไว้ได้นะคะ เพราะว่าร้านเราก็จะอัปเดตสินค้าใหม่ๆอยู่ตลอดนะคะ และครั้งหน้านะคะ ถ้ามีสินค้านาฬิกาตัวไหนที่น่าสนใจ เราก็จะมาทำการ unbox รีวิวกันอีกนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่าน หรือว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของเรา ก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามร้านเราไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ